เบิร์ดแลนด์ภาคเฉลิมพระเกียรติตามรอยพระราชาตอนชุมชนเข้มแข็ง
ทำไมราคาน้ำมันถึงแพงจังอะ
ก็เพราะว่าน้ำมันดิบน้ำมันหายากกว่าจะสูบขึ้นมาได้ ก็ต้องเอามากลั่น จนออกมาเป็นน้ำมันให้เราเติมเนี่ยแหละ
เย้น้องๆ พวกเธอยังโชคดีนะ ที่อยู่ในที่ที่น้ำมันส่งถึงได้ง่าย บางที่ในเมืองไทยกว่าน้ำมันจะส่งถึง ใช้เวลาหลายอาทิตย์เลยนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงส่งเสริมให้คนไทยใช้เชื้อเพลิงชีวภาพกับรถยนต์ หรือเครื่องจักรแทนน้ำมันเบนซิน หรือดีเซลที่ราคาแพงมาก ตอนนี้พวกเธอว่างกันหรือเปล่า พี่ว่าเราน่าจะไปเที่ยวทางภาคใต้ของเมืองไทยกันสักหน่อยดีมาก
หนูอยากไปค่ะ แต่เรานัดลิลลี่ฮุนแล้วก็เดอริกไว้ที่สวนสาธารณะค่ะ
ไม่เป็นไร เวลาจะหยุดตอนที่เธออยู่กับพี่ เอาสเก็ตบอร์ดไปด้วยนะ
ค่ะ
ไป
Away you'll go, away you'll race. Up you'll fly through time and space, through the power of music and your imagination. You can go any place.
จอรี่แว้นไปไหนแล้วน้อง
ขอโทษนะ เราไม่ทันเห็นว่าอยู่ๆพวกเธอก็โผล่ขึ้นมากลางถนน
เธอขนอะไรมาเยอะจังเลยอ่ะ เราชื่อซอง
เราชื่อสุรี เรากำลังเอามะพร้าวไปให้พ่อนะ
โอ้โห พ่อได้กินมะพร้าวเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เออ เราเจมี่ แล้วนี่ก็พี่เบิร์ดกับสควอกกี้
สวัสดีค่ะพี่เบิร์ด คนที่กินน่ะไม่ใช่พ่อเราหรอก แต่เป็นมอเตอร์ไซค์เครื่องดีเซลกับเรือต่างหาก
เธอว่าอะไรนะ
เธอว่ามอเตอร์ไซค์เครื่องดีเซลกับเรือกินมะพร้าวอย่างนั้นเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ พ่อเราเป็นเจ้าของโรงงานเชื้อเพลิงชีวภาพ เขาเปลี่ยนน้ำมันจากมะพร้าวให้เป็นเชื้อเพลิง ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแนะนำให้ทดลองใช้พืชมาผลิตน้ำมัน
จริงเหรอ งั้นต้องเอาน้ำมันจากมะพร้าวมาเติมสเก็ตบอร์ดบ้างแล้ว
เดี๋ยววันนี้ชาวบ้านเขาจะเอาน้ำมันชีวภาพไปใช้แข่งมอเตอร์ไซค์กันด้วย
พี่ว่าพวกเธอควรจะลงแข่งด้วยกันนะ
จะดีเหรอคะ
ดีอยู่แล้ว
งั้น เดี๋ยวเราคงได้เจอกันในสนามลุมพินีเซอร์กิต
นายทำอะไร ซาวโนต
ฉันมาทดสอบน้ำมันตัวใหม่ของฉันซาวโนสุพรีม ใครเอาไปเติมรับรองเครื่องแรงแซงทางโค้งเข้าที่หนึ่งชัวร์ป้าด อ่ะฮะโอ้โห เด็กๆนี่ใจคอจะเอาไอ้นี่ไปแข่งอย่างนั้นเหรอเนี่ยตลกนี่ในข่าว อืมเฮ้ย ฉันบอกว่าตลกจริงๆก็ช่วยหาหน่อย เออ แหมไม่ค่อยเต็มใจพวกแกเตรียมตัวแพ้กันได้เลยไปหามะพร้าวอ่อนกินกันครับผม
ดีครับ
โอเค เราจะลงแข่งครั้งนี้ด้วย
ใช่เลย เราขอน้ำมันหน่อยสิ โอ๊ย อะไร ฉันพูดอะไรผิดอ่ะ ได้กลิ่นหอมเหมือนพายมะพร้าวเลยเนาะ
เรามาขอซื้อน้ำมันชีวภาพของพ่อเธอน่ะ
ใช่ น้ำมันเราหมดแล้ว
พ่อคะ นี่ไงเพื่อนๆที่หนูเล่าให้ฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สุรีเล่าให้ฉันฟังว่าพวกเธอเดินทางมาแข่งรถกันอย่างนั้นเหรอเก่งจังเลยนะ
เขาอยากได้น้ำมันไปเติมสเก็ตบอร์ดนะคะ
เอาสิเข้ามาดูสิว่าเราผลิตน้ำมันจากมะพร้าวกันยังไง ตอนแรกเราต้องปอกเปลือกออกก่อนแล้วก็ค่อยเอาเนื้อมันออกมาจากนั้นก็คั้นเอาน้ำมันของมะพร้าวออกจากเนื้อ
โอ้
น้ำมันมะพร้าวจะผ่านกระบวนการทางเคมีในถังและจะกลายเป็นไบโอดีเซลหรือน้ำมันชีวภาพ
โอ้โหเราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะรู้แต่ว่าตกลงมันคือน้ำมันมะพร้าวใช่ไหมอ่ะ
มันทำมาจากน้ำมันมะพร้าวแต่ตอนเนี้ยมันเป็นน้ำมันชีวภาพแล้ว
พวกเธอเอาไปเลยฉันให้ลองเอาไปใช้ดู แล้วสเก็ตบอร์ดพวกเธอจะเล่นเร็วมากเลยคอยดู
ขอบคุณครับ
มากเลยนะคะ
เยี่ยมไปเลย
แล้วนี่จะรออะไรล่ะครับ โอ้ย ให้เฮียเราไปช่วยเข็นเอาป่ะ
เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยมันลื่นดีจริงๆครับเจ้านาย
เร็วเข้าซิเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาเห็นเข้าเรา
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
รีบไปแล้วรีบไปแล้วทางโน้น
อ้าวเป็นอะไรหรือเปล่าซอง
ไม่เป็นไรค่ะแต่มีคนเทน้ำมันลงบนถนน
แผนชั่วๆอย่างเนี้ยมีอยู่คนเดียว
มีโดดได้ไปได้เรานั่นเฮ้ย
เอาให้ได้นะเอาให้ได้เลย
โดนคาง
เอาไปได้ไงอ่ะ
ไปเลยสุรีสู้ๆนะเจมี่
ตามไปดู
เราจะตามคุณไปดูดูคุณ
เอาไปใกล้อีกนิดเร่งเครื่องเต็มที่เลย
โอ้เจ้านายครับน้ำมันจะหมดแล้วนะครับเจ้านาย
ฉันไม่สน เร่งเข้าไปเต็มเต็ม สำลักสำลัก
แล้วแล้วสำลัก จะรอดไหมเนี่ย
สวยเจอแม่อสูรขว้างค้อน
ตามไปตามไปตามไป
เฮ้ย เจอนี่ มักโต้เจาะห้าห้าห้าสองหุนเจาะ เข้าไปใกล้ๆยาง ดีดีดี เฮ้ย ฮะ ไปแล้วนะพวก ขับไม่เลิก
น้ำมันหมดครับเจ้านาย
โอ้โหก็ลงไปเข็นสิเจ้าหลาย
อ้าวรถมีปัญหาเหรือซาวโนต
จะ น้ำมันหมด
อ้าว
เอ้ยแกมีน้ำมันเหลือไหมขอมั่ง
ฉันเอาน้ำมันสำรองมาด้วยแต่มันเป็นน้ำมันชีวภาพรถของนายแต่ใช้การไม่ได้นะ
แต่ตะลุงหนวลเนี่ยใช้สว่านเนี่ยเจาะถังน้ำมันรถสุรีเป็นรูเลยครับ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงสควอกกี้ขอหมากฝรั่งหน่อยดิ มา
ขอบคุณค่ะพี่เบิร์ด
แล้วเดี๋ยวผมซื้อหมากฝรั่งมาคืนให้นะครับ
เอารสเปปเปอร์มินต์นะตัวเอง
ควับเขาให้แน่อาศัยความไว
มันใช้กับรถของนายไม่ได้หรอกซาวโนต
จ้างให้ก็ไม่เชื่อหรอกเจ้าเบิร์ดอย่ามาหลอกไส้ยาก นี่เติมเต็ม
<laughs>
หมวกครับ เข็นไปเรื่อยๆจนกว่าฉันจะสั่งให้หยุด
จะไหวไหมล่ะ
เจ้าพวกนั้นมันหลอกเอาน้ำมันใส่ผมมาให้ฉันมีเจ้าเบิร์ดกับเด็กพวกนั้นแล้วก็ป่านนี้ฉันชนะไปใสๆแล้วเดี๋ยว
เจ้านาย
เจ้านายจะว่ามันเร็วไปหน่อยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ามันเร็วไปเนินเขาเหวหุบห้วยเยอะเฮ้ยหยุดก่อนหยุดละฮ่าฮ่า
เก่งมากเลยเด็กๆขอบคุณมากนะครับที่ให้น้ำมันชีวภาพพวกเรามา
จริงๆต้องขอบคุณในหลวง พระองค์ทรงแนะนำให้ชาวบ้านเลี้ยงชีพตัวเองได้ด้วยหนทางของเศรษฐกิจพอเพียง
เฮ้ย หายไปไหนกันนั้นเนี่ย
ใจเย็นๆเพื่อนยังเหลือเวลาอีกตั้งห้านาทีกว่าจะถึงเวลานัดอ่ะ
พวกเธอรู้เรื่องราคาน้ำมันกันหรือเปล่าแพงจังเลยอ่ะ
พวกนายอ่ะใครซื้อพายมะพร้าวมาขอกินมั่งสิ
จมูกดีมากเลยคุณ
ในหลวงทรงคิดค้นวิธีการเรียบง่ายและประหยัดด้วยการหาพลังงานธรรมชาติมาทดแทนเชื้อเพลิงที่นับวันจะมีราคาสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆการนำพืชในท้องถิ่นเช่นมะพร้าวและปาล์มรวมกับความรู้ใหม่ๆสามารถนำมาสกัดเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพเกิดเป็นผลผลิตที่เป็นประโยชน์ขึ้นมาการทำเช่นนี้ทำให้ชุมชนเข้มแข็งกลายเป็นศูนย์การเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรยั่งยืนอย่างแท้จริง